เอาละ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เบิดหมู่สู่คู่สู่คน ตื่นขึ้นมาก็เปิดตู้เย็นก็บ่มีแนวกินหั้นนะพี่น้อง คิดในบ่ออกนอกบ่เข้าหั้นนะ ก็เลยตัดสินใจเอาหม้อกระทะมาค้างไฟ แล้วก็แกะน้ำมัน แล้วก็เทลงไปเลยนะพี่น้องนะ เพราะว่ามันคิดบ่ออกอีหลีพี่น้อง มันบ่มีแนวสิกินหั้นนะ ตู้เย็นก็ว่างเปล่าหั้นนะ ก็เลย โอ้ย บักแจ้งกับบักมืดก็ต้องส่อแท้เด้ ก็เลยตัดสินใจพี่น้อง เอาไข่ออกมาทอดซะพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ด อื้อหือ กลิ่นมันพู้น จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย มันบ่หมานคือหมู่หั้นนา จ่งไว้ก็มันบ่มีประโยชน์ มันบ่ได้ใช้งานหั้นนา ก็เลยตัดสินใจเอามาทอดกินซะนะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มีหมู่คู่เป็นผู้ชายก็ คันลาวบ่ได้ใช้งานก็ลองชวนลาวเอามาทอดเอามาต้มกินก็ได้นะพี่น้อง เพราะว่าลาวทอดให้กินอยู่ดอก ลาวบ่ขี้ถี่ดอก เพราะว่ามันบ่ได้ใช้งานหั้นนา ก็เลยเทหัวผักบั่วหัวหอมเครื่องปรุงเฮาลงไปเลย ส่วนบักมืดก็ ไวได้ลูกพี่ ไวได้ หิวข้าวแล้วได้ บักมืดว่า ใจเย็นมืด ใจเย็น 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 รออีกจักบาดหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันก็สุกแล้ว แล้วก็เฮาก็ไปเอา เอ้า ส่วนบักแจ้งก็ โอ้โห แห่นไข่ไปก่อนเนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใดมันยังบ่สุกหั้นนา แล้วเอาเครื่องปรุงเฮามาปรุงแบบง่ายๆ ตามสไตล์เฮาเลยพี่น้อง โดยการโยนแป้งนัวลงไปในกระทะ แล้วก็แล้วนะพี่น้อง บ่ได้มีหยัง แล้วก็ปล่อยเกลือใต้ศอกลงไปอีก สบายๆ สงสัยมันยังเค็มบ่พอนะพี่น้อง ก็เลยโยนความเค็มลงไปอีก แล้วก็ขลน ขลน ขลนแล้วพี่น้อง เพราะว่าลืมขลนหั้นนะ เกือบไฟไหม้เลย เห็นบ่ เกือบถิ่มไข่ล้าๆ แล้วเด้หะ เกือบบักมืดบักแจ้งบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็ขลน ขลน ขลน ขลนไปจนมันสุกพู้นแหละ อดใจอีกจักหน่อยเด้อ บักมืดบักแจ้ง เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว หั่นนะพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว เว้าบ่ทันขาดคำ แซ่บแน่นอน จังหวะนี้ยกโป้ให้เลย ไขติบข้าวมา คุยคักๆ โลดเนาะพี่น้อง ให้มันสาสมที่เฮาหิวข้าวหั้นแหละเนาะ ก็เลยลงทุนเอาไข่ออกมาทอดพู้น มันบ่แม่นง่ายๆ ได้นี่ได๋ บักมืดบักแจ้งก็รอท่าบักดนๆ มันยอมอดกินนมแม่เพื่อมากินไข่เลยนะพี่น้องนะ ซิมเข้าไปก็ โอ้โห หวานฉ่ำเชียว บักมืดว่า มานะลูกพี่แหละ มานะ อยากแล้วนี่ได๋ เออ ใจเย็น ใจเย็นนะ สิให้กินดอกตอนหนึ่งนะ บักมืดกินตอนหนึ่งนี่ยังบ่พอ บักแจ้งอีกก็กินอีกอะ กินเข้าไปสู เป็นจั่งใดรสชาติมัน แซ่บแม่นบ่ ลองเว้าบ่แซ่บเบิ่งกว่า สูบ่ตายโลดหะ กูฆ่าหัวสูแท้ แซ่บแม่นบ่มืด ป๊า บักมืดกินอย่างใหญ่เลยนะพู้น อื้อหือ คุยกินพู้น โอ้ คุ้มอีหลี คุ้ม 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 มันได้การแล้วนะพี่น้อง คันเอาไข่ออกมาทอดแล้ว มันแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง บ่เชื่อถามมืดบักแจ้งได้นี่ นี่ อื้อหือ คันได้กินนี่ย่านติดใจพี่น้อง บักมืดกับบักแจ้งจนติดใจพู้น ผู้ไก่กะเข้ามาฮ่วมนำอีกได๋ ไก่กะ เพราะว่าเพิ่นติดกลิ่นหั้นน่ะ กลิ่นมันหอมหั้นน่ะพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นจักคำหนึ่งสองคำ ส่วนบักมืดกับบักแจ้งก็กินอย่างใหญ่เลยนะ กินแบบบ่ถอยเลยนะ บักมืดบักแจ้ง เพราะว่ามันแซ่บเด้พี่น้อง กินไปกินมามันแบบบ่เบื่อบ่หน่ายหั้นน่ะ คันบ่เชื่อก็ถามบักมืดกับบักแจ้งได้ แจ้ง แจ้ง ไปบอกท่านผู้ชมดูว่ารสชาติมันเป็นแนวใดแจ้ง ให้บักแจ้งการันตีให้นี่นา บักแจ้งว่าแซ่บ แซ่บ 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 สุดยอดเลย เห็นบ่พี่น้อง มันได้การแล้วนะ บักแจ้งการันตีให้เรียบร้อยแล้วนะ